พระกษัตริย์ จักรีวงศ์ องค์ที่10ดุจน้ำทิพย์ ฟ้าประทาน ผ่านสวรรค์ พระบารมี เป็นเอกอเนกอนันต์ จอมราชัน ทิบดี เป็นสีไทย ขอพระองค์ ทรงเดช ปกเกศราช ขอพระบาท เป็นมิ่งขวัญ อันยิ่งใหญ่ ขอพระองค์ ทรงเป็นศูนย์ รวมน้ำใจ พระสกนิกร ถวายชัย ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายวุฒิชัยนรสิงห์ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานจันทบุรี พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่โครงการชลประทานจันทบุรี สำนักงานชลประทานที่ 9 กรมชลประทาน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์